สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แม่ใบไผ่นะคะ จะมาบอกเทคนิคนะคะ การสร้างความเบิกบานนะคะ ว่าเราจะทำไง คือวันนี้นะ เทคนิคนี้ง่ายมากเลยนะคะ ให้เราจำความรู้สึกนะคะ ของเด็กอายุสามปีนะคะ ก็คือสามขวบของเด็กอายุสามขวบนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงลองสังเกตเขานะคะ เขาจะมีความรู้สึกที่เรียกว่าอ่า เวลาเขาเสียใจเขาร้องไห้เลย เวลาเขาดีใจเขาหัวเราะเลย เคยเห็นอาการของเด็กคนนี้ไหมคะ ที่จะมีอาการแบบว่ากำลังหัวเราะอยู่ แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้เสร็จพอเราหาเรื่องเบี่ยงเบเบี่ยงเบนไปทางอื่น เขาก็หัวเราะได้ นึกภาพออกไหม เด็กอายุสามขวบนะคะ ที่ไผ่มองจากลูกไผ่ที่ไผ่แบบว่าสังเกตเขาได้เลย คือเขาอะค่ะ ไม่ได้จดจำเรื่องในอดีตที่เขาได้เสียใจมาเลย คือเขารู้ว่าอันนี้คือผิดพลาดเขาร้องไห้เสร็จเขาจบ แล้วเขาก็เปลี่ยนการเบี่ยงเบนเรื่องใหม่ เขาก็หัวเราะได้ คือถ้าเราอยากจะมีความเบิกบานโดยที่นึกออกไหม พอเราอายุเรามากขึ้นนะคะ เราชอบจดจำ เราชอบจำเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรที่มันเป็นแบบว่าไร้สาระเขาเรียกว่า ไม่ควรมาจำอ่ะ ทำให้จิตใจเราเครียด เรากลับมาจำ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  เลยทำให้เราแบบว่ามีภาวะความเครียดเกิดขึ้นนะคะ แต่เทคนิคการสร้างความเบิกบานให้เราอะค่ะ แทนความรู้สึกเป็นเด็กอายุสามขวบ นึกภาพออกปะ ว่าเขาไม่คิดอะไรเลย เขาจำแต่เรื่องแบบว่าดีๆ แต่เฮฮา อันไหนที่เขารู้สึกได้ว่าเขาทำให้ตัวเองแบบว่า ไม่มีความสุขอะ เขาก็ไม่จำ เด็กอายุสามขวบเขาจะไม่จำเรื่องราวที่แย่ นั่นแหละค่ะ เราใช้ความรู้สึกนั้นคือเบิกบานให้มาก เขาเรียกว่าสนุกให้มากคิดให้น้อยนะคะ นี่จะเป็นเหตุผลที่จะทำให้ประตูความมั่งคั่งของเราเปิดนะคะ ประตูความสุขของเราเปิด ประตูของความ ปิติเปิดนะคะ ถ้าคุณสุขได้สุขเป็นนะคะ ใจคุณก็จะสุขได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ท่ามกลางคนคิดลบมากเท่าไหร่ แต่ใจคุณนะไผ่บอกเลยจะสุขมาก เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ลองทำดูนะคะ ใช้ความรู้สึกเหมือนเด็กอายุสามขวบนะคะ คือเขาแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ ไม่คิดเรื่องอะไรเลย คือเขาเฮฮาปาจิงโกะ เด็กเขาจะหัวเราะร้องไห้นอนอยู่แค่นี้เอง เราใช้ความรู้สึกนั้น อะไรที่มันกระทบจิตใจเรามาก อะไรมันวางได้ก็วางเถอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเนาะ เดี๋ยวเราก็ตายจากกันแล้วก่อนตายนะคะ ก็ขอให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็เบิกบานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบบว่าดีมากนะคะ ไผ่รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือเทคนิคการสร้างความเบิกบานนะคะ จินตนาการว่าเราเหมือนเด็กอายุสามขวบนะคะ แล้วเราควรจะมีความสุขในการใช้ชีวิตเด้อค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ค่ะ